โอเค สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ เรื่องต่อมาที่เราอยู่กันก็คือ eating disorder เนาะ ซึ่ง eating disorder หลักๆก็จะพูดถึงobesity แล้วก็ hunger แล้วก็ พวกสารที่ทำให้เราหิวอิ่มอะไรเงี้ยที่มีผลต่อ center ของเรา แล้วก็มี eating disorder ประมาณนั้นเรามาพูดกันถึงอย่างแรกเลยก็คือ hunger ความหิวของเรามี 2 แบบเนาะ มี homeostatic แล้วก็ hedonic ซึ่ง homeostatic ก็คือแบบ หิวแบบที่หิวจริงๆอะที่ไม่ใช่แบบอยากกิน ใช่ ก็เกิดจากการที่ร่างกายได้รับแคลอรี่แบบน้อยกว่าเดิม คุมโดยที่เดียวเลยก็คือไฮโปทาลามัส แล้วก็ hedonic ก็คือแบบ เห็นแล้วอยากกินหรือว่าคิดแล้วอะไรเงี้ยแบบคิด มันคือความอยากกินที่ไม่เกี่ยวกับแคลอรี่ที่มันหายไป โอเค เรื่องต่อมาก็คือ ศูนย์หิวอิ่มใช่ไหม ก็ทวน GI เนาะ ก็คือศูนย์หิวของเราก็คือ lateral hypothalamus แล้วก็ศูนย์อิ่มของเราก็คือ ventromedial hypothalamus ใช่ ซึ่งสารหลักๆของศูนย์หิวที่เราได้รู้จากเรื่อง GI ไปเนาะก็คือจะมี CART กับ COMP มันชื่อ CART แล้วก็ COMP P นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ อัล ฟาถูกแล้ว alpha MSH โอเค แล้วก็ศูนย์หิวหลักๆที่เราจะรู้จากGI ก็คือเป็น neuropeptide Y กับ AGRP โอเค ทีนี้มาเรื่องนี้เราก็จะรู้จักตัวละครเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก เราจะไล่ไปทีละตัวเลย ก็คือเอาด้านหิวก่อนนะ ก็คือตัวแรกคือ neuropeptide Y ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ เป็นตัวที่เป็น most potent ที่เรามีในร่างกายเราที่สุดที่กระตุ้นให้เราหิวได้มากที่สุด ซึ่งมันก็จะถูกกระตุ้นด้วยการกินคอร์ติซอล เช่น ยา เขาเรียกไง คนไข้กินแบบ ยาสเตียรอยด์อะไรเงี้ย หรือว่าคนไข้ได้รับ glucocorticoid ใช่ไหมมันเรียกงั้นปะอะไรประมาณนั้น มันก็จะทำให้เราหิวมากขึ้น ก็เป็นเพราะ neuropeptide Y แล้วก็ถูก inhibit ได้ด้วยเลปตินกับอินซูลิน ก็คือฝั่งตรงข้าม โอเค ตัวต่อมาก็คือ AGRP เป็น antagonist ของ alpha MSH แล้วก็ถูกยับยั้งได้ด้วยเลปติน โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ๋อ มันจะมี melanin concentrating hormone เป็นอันนี้เป็น melanocyte stimulating ใช่เปิดแล้วหรอก แล้วก็ตัวต่อมาคือ orexin เนาะที่เรา หลอนมาจากNS Neuroscience ที่เพิ่งผ่านกันมาเนาะ ก็คือ orexin มันเกี่ยวข้องกับตื่นใช่ไหม แล้วก็ถ้า defect ไปก็จะทำให้เข้า REM ได้ง่ายอะไรเงี้ย ก็คือมัน delay อิ่มไป แล้วก็ ghrelin ที่เรารู้มาจาก GI เนาะ ก็คือเป็นฮอร์โมนแห่งความหิวที่หลั่งออกมาจาก stomach ของเราเอง ก็คือ มันจะถูกยับยั้งก็คือเวลาเราอิ่มแล้ว ใช่ไหม ก็คือมี nutrient ในร่างกายแล้วก็อินซูลิน ก็คือบอกว่า feeding อยู่ แล้วก็อะไรที่จะกระตุ้นให้ ghrelin หลั่งมากขึ้นก็คือ monosodium glutamate มีโดปามีน แล้วก็มี cannabinoid ก็คือกัญชา โอเค แล้วก็ฝั่ง inhibiting กันก็มีเลปติน อินซูลินอ่าฮะ alpha MSH หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ melanocortin อ่าฮะ มี CRH แล้วก็โคเคนแอมเฟตามีนเนี่ยอ่าฮะ ก็คือการ์ดของเราคาร์ดมันจะไปบล็อกneuropeptide Y pathway ทำให้มันไม่มีสร้างได้น้อยลงเนี่ยมี kisspeptin มี CCK ก็คือมันคือฮอร์โมนเวลาที่หลั่งเวลาแบบร่างกายมีอะไรให้ย่อย นั่นแหละ amylin อะไรเงี้ย ก็เป็นเพื่อนของอินซูลิน แล้วก็เซโรโทนิน เซโรโทนินจะไปลด neuropeptide Y แล้วก็ AgRP แล้วก็ถูกยับยั้งได้ด้วยเลปติน ประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือเรื่องต่อมาคือ obesity เนาะ อ้วน ก็จะมีคำที่เรียกว่า central obesity ที่จะ reflect ว่าแบบอ้วนแบบอ้วนรวมพุงอะแบบพุงใหญ่ๆ ใช่ central obesity วิธีการวัดดีที่สุดก็คือวัดรอบเอวเนาะ ซึ่งถ้าเป็นเกณฑ์ของเอเชียก็คือชายต้องมากกว่า 90 เซน แล้วก็ผู้หญิงต้องมากกว่า 80 เซน central obesity มันจะ correlate กับการเสี่ยงเป็น cardiovascular disease อันนี้คือ keyword เห็นอันนี้ไม่เลย ใช่ <laughs> แล้วก็อันต่อมาคือ simple obesity ก็คือเป็น obesity ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีโรคทางพันธุกรรมหรือว่าโรคทาง endocrine มาเกี่ยวข้องเนาะ ซึ่งเราจะสามารถวัดได้ไงว่าคนนี้เป็น ก็คือมี 2 ทางคือ weight per height เอ้ย weight for height แล้วก็ MBI เอ้ย BMI คือจะพูด MBTI sorry BMI ซึ่ง BMI จะไม่เหมาะกับการวัดเด็ก เพราะว่าเด็กมันค่อนข้างที่จะสูงเร็ว แล้วน้ำหนักมันก็จะผอมอะไรเงี้ย ก็จะไม่เหมาะ ถ้าเป็นเด็กก็จะแนะนำการวัดเป็น weight for height แทน ถ้า weight for height ก็คือจะตัดที่มากกว่า 120% แล้วก็ BMI ก็คือตัดมากกว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่ 95 BMI ก็คือตามนี้เลย กิโลกรัม น้ำหนักเราส่วนด้วยความสูงเรากำลังสอง แล้วก็ อ๋อ แล้วก็มันจะมีคำหนึ่งคือไอสาเหตุของ simple obesity ได้ก็คือมี imbalance การ uptake เข้ามาใช่ไหมกินเข้ามาแล้วก็ใช้พลังงานออกไป แล้วก็มี genetic predisposing ที่ไม่ใช่ genetic disorder เพื่อเขาใช้คำเล่นคำ โอเค แล้วก็ต่อมาก็คือ health promotion ซึ่งมันน่าจะไปเจาะรายละเอียดที่อีกบทหนึ่งของอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็เห็นเขาใส่มา ก็พูดให้เป็นพิธีแล้วกันสำหรับการลดน้ำหนักแบบคนที่เป็น obesity ใช่ไหม ที่ต้องทำก็คือขยับให้มากขึ้น แล้วก็กินให้น้อยลง ก็คือเขาจะให้แบบกินน้อยลงจากค่าปกติที่เราควรจะกินอะลดไป 500 กิโลแคล เท่ากับว่าเราจะลดได้ 1 กิโลกรัมต่อ 2 อาทิตย์ แล้วก็ให้ออกกำลังกายแบบ 150 นาทีขึ้น ต่อสัปดาห์ ซึ่งต่อครั้งถ้าแบบอยู่ประมาณที่ 60 ถึง 90 เป็น intense workout ก็จะดีมาก แล้วก็ health promotion ใช่ไหม กลับมาแบบ health promotion ส่วนใหญ่ก็จะแบบเขาเรียกไงคำกลางๆ ก็จะมีprimary secondary ก็ tertiary primary ก็คือยังไม่เป็นป้องกัน ส่วน secondary ก็คือเป็นแล้ว detect ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่มี complication อะไร แล้วก็ tertiary ก็คือเป็นแล้วหนักแล้ว คือ aim ไปที่เพิ่ม quality of life ของเขาให้ได้มากที่สุด primary ที่effective มากที่สุดเนาะก็คือการให้ความรู้ว่าเขาควรจะป้องกันตัวเองยังไงบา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  tertiary ก็คือให้เขาแบบไม่ไปแบบไม่กลับไปเป็นหนักกว่าเดิม หรือไม่แบบไม่กลับไปหนักเท่าเดิมอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเพิ่ม quality of life ของเขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งก็คือ skin fold thickness วัดแบบเขาเรียกไงบีบเนื้อขึ้นมาแบบเซนหนึ่งใช่ แล้วก็มันเป็นการวัด distribution ของ fat เป็นตัวที่ sensitivity มากที่สุด แล้วก็ eating disorder eating disorder ก็คือมี3อันเนาะที่เขาพูดถึงก็คือมี anorexia nervosa มี bulimia nervosa แล้วก็มี binge eating anorexia anorexia ก็คือหิวใช่ไหม an ข้างหน้าก็คือไม่หิว nervosa ก็คือแบบโรคทางเขาเรียกอะไรจิตเหรอ เราไม่รู้ว่าใช้คำถูกไหม ใช่ ก็คือคนที่แบบกินน้อยไม่กินเพราะคิดว่าตัวเองอ้วนแล้ว แล้วก็ bulimia nervosa ก็คือกินไม่หยุดเลย กิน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 แล้วก็ไปล้วงคอออกทีหลัง คนแบบที่เป็นโรคนี้เขาก็จะมีหูรูดที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ binge eating ก็คือก็กิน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 อย่างเดียว แค่นั้นเลย กินเยอะเกินไป แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือ เราไม่รู้เราอ่านชื่อถูกไหม เป็นโซว่าไม่รู้นั่นแหละ มันก็คือเกิดจากที่กินอะไรแปลกๆ แบบกินหิน กินดิน กินอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วมันทำให้เกิด GI obstruct ที่กระเพาะเราอย่างงี้ใช่ไหม จุ๊บจุ๊บแล้วมันก็ไป obstruct เงี้ย แล้วก็อันนี้คือเกณฑ์ metabolic syndrome ของ ATP criteria ใช่ อยากให้จำตัวเลขไว้หน่อย กลูโคสก็คือ fasting glucose มากกว่า 110 แล้วก็ blood pressure ก็คือมากกว่า 130/85 แล้วก็เอ้ยมากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ โอเค แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหม มากกว่าเท่ากับ 150 แล้วก็HDL น้อยกว่า 40 ในผู้ชาย น้อยกว่า 50 ในผู้หญิง แล้วก็ central obesity ก็คือเอวใช่ไหม ผู้ชายมากกว่า 40 ผู้หญิงมากกว่า 35 ซึ่งเราคิดว่า เซน ถ้าเป็นเราเราจะจำอันนี้ เพราะนี่มันเป็นเกณฑ์ของเอเชีย นั่นแหละ โอเค อันนี้ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆจากการสรุปสไลด์อาจารย์มาที่มีเยอะมาก แต่ดู โอเค เราจะมาทำ act กัน act โอเค เราจะมาเจาะแค่ eating disorder เนาะ เราไม่สนแบบไอ้ supplementary เพราะเราไม่ได้เรียนเนาะ โอเค ข้อแรกของเราคือ คนนี้เขาแบบเจ็บ แล้วเขาก็เลยกินยาใช่ไหมที่ทำให้เขาโอเค increase her appetite เขาถามว่ามันเกิดจากอะไร ก็คือเราก็ดูก่อนใช่ไหม ว่าตัวไหนมันเพิ่มบ้าง ก็คือมี ghrelin มี neuropeptide Y แล้วก็มี AGRP ซึ่งตัวหลักๆที่ไอยาตัวนี้มันไปเพิ่มเลยก็คือเพิ่ม ghrelin ก่อน แล้ว ghrelin ก็ค่อยมา stimulating ให้อีก 2 ตัวนี้เพิ่ม แล้วก็ทำให้หิว ยาตัวนี้ไม่ได้เรียนนะ ก็เลยคิดว่า แล้วแต่ศรัทธา <laughs> โอเค แล้วก็ต่อมาก็คือนี่ between obesity and cardiovascular key ของเราก็คือ central obesity ก็คือวัดเอว แล้วก็ข้อนี้เขาถามว่าตามไอ้นะ AATP criteria ใครข้อไหนผิดใช่ไหม เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไตรกลีเซอไรด์180 เป็น obesity ก็ถูก เพราะว่าไตรกลีเซอไรด์ต้องมากกว่าเท่ากับ 150 เนาะ แล้วก็ fasting glucose ของคนนี้ 105 ยังปกติใช่ เพราะเราตัดที่มากกว่าเท่ากับ 110 แล้วก็ blood pressure ของเขา 135 80 consider normal ก็คือผิดเลย เพราะว่าเราตัดที่มากกว่าเท่ากับ 135/80 เอ๊ะ 35 ป่ะ เช็ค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 ก่อน 130/85 นั่นแหละ อ๋อ เพราะข้ออื่นมันดูถูกมากกว่า แล้วก็ โอเค แล้วก็ HDL ของคนนี้ต่ำกว่า 50 ใช่ไหมของผู้หญิง ก็เลยเป็น obesity โอเค แล้วก็วัดรอบเอวได้ 88 ก็คือ โอเค เพราะผู้ชายได้ 90 โอเค อันนี้ sensitive มากสุดก็คือ skin fold thickness เนาะ ที่แบบบีบขึ้นมา แล้วก็ดูว่า skin เราหนาเท่าไหร่ ข้อต่อมาคือ effect ของ anti peptic drug ก็คือไปลดแบบเอนไซม์ ไปลดแบบลดความหิวใช่ไหม แล้วมันก็ไปทำให้ weight loss มันน้อยลง ก็คือตามชื่อยามาเลย แล้วก็ตัวต่อมาคือไวรัสชนิดหนึ่งทำให้เกิด hydration แล้วก็ diarrhea ได้ ผลเหมือน 5% dextrose แล้วก็ 6% โซเดียมคลอไรด์ก็คือเด็กตัวมันเป็นน้ำตาลใช่ไหมมันก็ไปเพิ่ม blood sugar ก็เลยทำให้อินซูลินสูงขึ้นเพราะ blood sugar มันสูงขึ้น แล้วก็เลยอินซูลินมันก็ไปยับยั้งการความหิว แล้วก็อันนี้ก็อะไรไม่รู้เจอ cardiovascular obesity classify ยังไง นี่ จบ <laughs> แล้วก็ต่อมาคือ brain อันไหนที่ทำแบบ stimulate ศูนย์หิวใช่ไหมก็คือ lateral ventromedial ก็คืออิ่ม แล้วก็นี่ที่เราบอกไปเนาะที่เขา take glucocorticoid hormone ไปก็คือมันไปกระตุ้น neuropeptide Y นั่นเอง มีอีกไหมอ๋อ แล้วก็โรคที่ไม่ติดต่อกันใช่ไหม ก็คือ waist circumference ได้วัดได้ดีที่สุด เพราะว่าไอ CVD มันก็เป็นโรคไม่ติดต่อ อันนี้ก็คือกัญชาใช่ไหม increase appetite ยังไง ก็คือไปเพิ่ม ghrelin ใช่ แล้วก็ lesion ที่ lateral hypothalamus lateral hypothalamus คือศูนย์หิว lesion พัง ไม่หิว ก็ต้องไม่หิว แล้วก็ผอม โอเค น่าจะมีแค่นี้ก็บทนี้มันเป็นบทที่จับใช้มาก คือเพิ่งอานิสงส์อยู่เลย ถ้าจำได้ก็คือแบบ ก็คือจำได้ อันนี้คือเราแบบไปคัดมาในสไลด์อาจารย์แล้วก็สู้ๆนะทุกคน